Good morning ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องนะคะ ทางช่อง YouTube ของพี่เขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์ค่ะ ในวันนี้ ณ เวลานี้ค่ะพี่น้อง นี่พี่มิ้นของเรา เตรียมพร้อมที่จะเดินทางออกไปบ้านงานแล้วนะคะ สู่ค่ะ พักกันนอนตีสามค่ะ อากาศดีดี เศร้าๆ เตรียมแล้ว ออเน็กนะคะ ขับรถแห่นะคะ ตอนนี้ค่ะ อาจารย์น้องปื้ม สู้กันคักอีหลีค่ะ หอดตีประมาณตีสามค่ะ เตรียมระบบนะคะ เช็ค เอ่อ รถนะคะก็โอ้ พี่มิ้นสุดหล่อของเราเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางสำหรับวันนี้ก็อากาศดีนะคะ ที่โดมรถแห่เจริญศิลป์ของเรานะคะนี่ขยับรถพี่เม่นแล้วค่ะ เดี๋ยวรอทีมงานสแตนบายค่ะ ตอนนี้ก็พากันเตรียมตัวกันอยู่ เรียงคิวกันอาบน้ำอยู่ค่ะเมื่อกี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานรถแห่เจริญศิลป์ทุกคนนะคะสู้ไปนำกันค่ะมื้อนี้ เพราะว่า เอ่อ ได้นอนกันอยู่ดอกค่ะ สองชั่วโมงนี่ล่ะน้องอุ้มว่า ตื่นเช้ากันด้วยนะคะ ตีห้ากว่าๆก็พากันตื่นแล้วค่ะ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีแล้วก็ ไปคอนเสิร์ตพากันไปรถแห่นะคะสิออกไปก่อนนะคะ สแตนบายตั้งของตั้งเครื่องค่ะ สิเดินทางแต่เช้าเลยนะคะ ดวงตะเวนกำลังขึ้น แสงสวยนะคะพี่น้องค่ะท้องฟ้ายามเช้า บรรยากาศสดชื่นอากาศเย็นๆค่ะแต่เช้า <laughs> อากาศเย็นค่ะ โอ้แสงตรงนี้สวยมากเลย อุ้ยรถเท่รถสุดหล่อ บรรยากาศยามเช้าๆค่ะ หน้าสำนักงานนะคะ เสียงนกที่ปลุกตอนเช้า อืมเจ้าของเสียงอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ อาจารย์เน็กค่ะพี่น้อง เริ่มแล้ว <laughs> ยูทูบเบอร์นะคะ เปิดประตูค่ะ อ่า คลิปนี้ก็สิเป็นบรรยากาศคลิปซ้อนคลิปพอดีค่ะ ได้เบื้องหลังอาจารย์เน็กนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆนำกันแล้วกันค่ะสำหรับช่อง YouTube ทุกช่องนะคะ ของทีมงานรถแห่เจริญศิลป์นะคะ ฝากพี่น้อง support กดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ บ่มีพี่น้องก็บ่มีมื้อนี้ค่ะบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้ก็บ่มีกำลังใจถ่ายคลิปเด้พี่น้องค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ <laughs> อาจารย์เฉินค่ะ ถ้าการเรียงคิวอาบน้ำค่ะก็ให้พี่ๆทีมงานอาจารย์ดนตรีอาบก่อนค่ะ เดี๋ยวสาวๆอาบทีหลังก็ได้มื้อนี้ เพราะว่าน้องนุ่มกับน้องน้ำตาลนะคะ เดินทางแปดนาฬิกาค่ะ เดี๋ยวไปกับพี่เขมนะคะ เดี๋ยวรอพี่เขมเข้ามาเพราะว่าพี่เขมก็จะเข้ามาไหว้พระอยู่ค่ะก่อนเดินทางนะคะ ทีมงานอาจารย์ดนตรีเราก็จะเดินทางก่อนค่ะ นี่ยูทูบเบอร์กำลังใจค่ะ เอาสู้ๆไปด้วยกัน พากันนอนหน่อยค่ะเอาน้องอุ้มคือเสียงเป็นจั่งซี้ <laughs> เสียงแหบคือจั่งสิหวัดลงคอนี่ค่ะ ตากหมอกนำ ใจสู้กันมากทุกคนค่ะ ขอกำลังใจจากพ่อๆแม่ๆทุกทุกท่านนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้ค่ะ โอ้ เมื่อคืนเกิดปัญหาค่ะ หลังจากที่พากันซ้อมแล้วๆนะคะ เกิดปัญหา สามารถกลับไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ กว่าสิได้นอนกันค่ะ เมื่อคืนได้ยินเสียง ประมาณตีสองเกือบตีสองสี่สิบค่ะ จั่งแยกย้ายกัน กว่าสิได้นอนก็ประมาณตีสาม ตีห้าก็ลุกแล้วพี่น้องค่ะ บางคนจักนอนหลับบ่หลับ บางคนก็น่าจะทันได้นอนค่ะ น้องอุ้มเชื่อเลยว่า อาจจะมีคนทันได้นอนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ โอ้ มุมนี้คือสวยมาก แล้วก็มีแสงพระอาทิตย์ขึ้น ป๊าด เหมือนการได้รับพลังงานดีๆ เหมือนรถเราออกแสงเลยอะ <laughs> เหมือนพี่มิ้นออกแสงเลยค่ะ นี่มุมสวยมากนะคะ ฝากพี่น้องนำแหน่ก็แล้วกันค่ะ คนละไลก์คนละแชร์เด้อค่ะ คนละสิบแชร์ก็บ่ว่ากันบ่เป็นหยังค่ะ แชร์ออกไป แชร์ออกไป พี่น้องผู้อื่น ท่านอื่นเพิ่นได้เห็นนำนะคะว่า โอ้ นี่บ่รถแห่เจริญศิลป์นะคะ ค่ะสนใจมีงานอยากว่าจ้างค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะคะนี่พี่เขมผู้หล่อๆนี่ล่ะพร้อมรับสายพี่น้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคันเที่ยทักมาทางบ้านฟ้าหรือว่าคอมเมนต์บ้านแดงอาจจะบ่เห็นหรือว่าคอมเมนต์ เอ่อบ้านดำอาจจะบ่เห็นนะคะถ้ามีงานด่วนติดต่อนะคะอยากรู้ราคาอยากสอบถามโทรมาถามก่อนได้ค่ะพี่น้องคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เลยนะคะ โอ้งามเนาะค่ะพี่น้องคะสีรถงามงามพู้นน่ะ พี่เขมเราก็ผู้หล่อๆยืนหน้าเหลืองๆ <laughs> กินมาม่าหลายว่าติ <laughs> หัวหน้ากินมาม่าหลายก็เลยหน้าเหลืองอะ <laughs> เออ อืมอาจารย์น้องปลื้มค่ะ ห้องน้ำเราก็มีตรงตรงนั้นนำนะคะ อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าตอนนี้ แสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นสูงกว่าเก่าแล้วค่ะ แสงตะเว็นจ้าแสงตะเว็นแยงตา โอ้สวยงามสวยงาม วันนี้พี่มิ้นของเราออกงานเช้านะคะ ประตูหน้ารถแห่ก็เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ยูทูบเบอร์ สำหรับคลิปนี้ค่ะโอ้เวลา ครบแล้วเวลาเบิดแล้ว <laughs> ฝากพี่น้องรับชมในคลิปต่อไปนำกันแล้วกันนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กี่ อี พี เอานับหนึ่งอันนี้เป็น อี พี หนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวน้องอุ้มสิเขียนกำกับไว้ <laughs> งานวันที่สิบห้า อี พี หนึ่ง <laughs> พี่น้องจะได้รับรับรับชมคลิปแบบต่อเนื่องนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่คอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณไว้ก่อน <laughs>